ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าวัดทำบุญไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้แบบ
ศึกษาธรรมะ
เออไม่ได้ใส่บงใส่บาตรอะไรขนาดนั้นหลายๆคำที่เราเคยได้ยินตอนเด็กๆพอโตมาแล้วมันเข้าใจขึ้นมาแล้วมันแบบเออมันจริงอะ ที่เขาสอนก็ถูกเราไม่ได้ เราไม่ได้ศรัทธาแต่เรา เราเข้าใจ เป็นคน ค่อนข้างชิลอยู่อะเวลาแบบ มีอะไรมากระทบเราก็ไม่ค่อยแบบ react ในชีวิตประจำวันเราก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆแบบจริงๆก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดอะไรมากคนไม่ละเอียดอ่อนชอบนั่งคิดเรื่อยๆเลยอะแบบ อย่างเราคิดว่าแบบคนเจอแผ่นดินไหวสองคนคนนึงแบบทั้งคู่บ้านพัง แต่ไม่ตายไม่บาดเจ็บคนนึงคิดว่าแบบโหโคตรซวยเลยว่ะ แม่งบ้านพังข้างหลังอีกคนแบบเฮ้ยโชคดีว่ะไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงที่ว่ามันไม่มีอะไรสักอย่างที่เหมือนกันในโลกนี้คือแปลกนิดนึงนะคือเราไม่ละเอียดอ่อนกับอะไรหลายๆอย่างแต่พอมาเป็นเรื่องแบบให้นั่งคิดอะเราคิดได้ทั้งวันเลยคิดเยอะมากจริงคิดตลอดเลยถามมาปุ๊บคิดปั๊บพูดเลยมันเป็นปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ใจเย็นพี่รัฐ Tattoo Color เป็นคนแต่ง แล้วเราก็ได้มีโอกาสแบบว่าให้วงเราอะ ช่วย arrange ให้อะค่ะเราจริงๆเราไม่ค่อยมีความรู้ด้านดนตรีเราก็จะทำอะไรไม่ได้มากนอกจากจะแบบว่าเออเนี่ยเสียงนี้เราชอบนะเสียงนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนเพลง Unlucky อะค่ะมันแต่งเองก็จะมีส่วนร่วมเยอะหน่อยแหละ อิมจะชอบมีประโยคติดเข้ามาในหัว ประโยคนึงแล้วมันไม่หลุดสักทีมันก็ต้องแต่งเพลงให้มันหลุดหลุดออกจากหัวออกมาเป็นเพลงยังไม่มีความรู้ด้านดนตรี มากเท่าที่ควรอะไรพวกนี้ค่ะมันต้องเติมไปเรื่อยๆ
เกินไป รู้ไม่ควรไม่มี
Comfort Zone เยอะมากเลยนะเพราะอิมชอบหลายเพลงจริงๆมีเพลงชอบมากๆเลยไม่เคยเบื่อเลยคือ Desperado เป็นเพลงที่ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนแบบ ว่ามันได้อะไรจากเพลงนี้แต่ว่า Comfort Zone มันก็เปลี่ยนไปในหลายๆช่วงแบบเอ้ยช่วงนี้รู้สึกกับเพลงนี้ ช่วงนี้ฟังแล้วอินกับเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปตามช่วงตามสิ่งที่เราเจอตามอายุตามประสบการณ์อะไรเงี้ยบางทีเราก็วนกลับไปฟังเพลงเก่าๆที่ไม่ได้ฟังนานแล้ว เออบางทีพอเจอเพลงใหม่เราก็แบบอู้เปิดโลกอะไรเงี้ยฟังฟังเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่อีกมิตินึงกับเพลงนี้อะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกกับมันมากๆอะไรเงี้ยมันจะพาเราไปอีกมิตินึงใน สามถึงสี่ นาทีนั้น
หากเธอผ่านมาพบเมื่อไร
คำว่าประสบความสำเร็จของอิมคือไม่มีวันจบสิ้นอ่ะมันไปต่อเรื่อยๆคนเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ครั้งเดียวแล้วหยุด เรามีโกที่มันแตกออกไปเยอะกันมากๆเลยแบบพอจบโกนี้ก็มีโกต่อไปมันเป็นเสน่ห์ของชีวิตอยู่เหมือนกันที่ ที่มันไม่หยุดนิ่งเพราะฉะนั้นโก ที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ก็คือ ทำอัลบั้ม ปีหน้าปีหน้าปีหน้าใช่ปีหน้าปีหน้าแต่ไม่บอกเดือนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ
I'm an unlucky person.
เปิดกล้องไปถ่ายไปคิวนึงค่ะ ก็พี่เขาติดต่อมาแบบว่าเออลองดูเคยเล่นหนังสั้นของพี่เต๋อนวพลที่เป็น My Marathon ของพี่เบิร์ดใช่ใช่อันนั้นก็สนุกดีค่ะแต่ละครก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งมันไม่ต่างกันมากค่ะที่จริงแล้วนักร้องก็เป็นการสวมบทบาทเหมือนกันแต่ว่าเราสวมแค่ สามถึงสี่ นาที เราก็สวมอีกบทหนึ่ง แต่ละครเนี่ย เวลาเราเป็นตัวละครไหนเนี่ยเราเป็นยาวเลยจนกว่าจะปิดกล้องก็เล่นเป็นคนจืดๆเรียบๆแบบธรรมดาโลกไม่จำอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอิมกับตัวละครนี้ค่อนข้างต่างกันพอสมควร เขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยทะเยอทะยานเพราะว่า ไม่รู้จะพยายามไปทำไมอะไรเงี้ยแบบทำไงคนก็ไม่สนใจจริงๆอิมเป็นคนอีกแบบนึงอิมอิมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้อะอิมต้องทำงานอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ทำงานจะคลั่งมาก ไม่สามารถอยู่เท่าเดิมได้มันต้องไปต่ออะไรเงี้ยอย่างที่บอกหยุดทำงานไม่ได้เพราะถ้าหยุดมันจะคลั่ง <laughs> ต้องทำงานร้องเพลงหรือไม่ก็ต้องมีการไปเรียนเหมือนหมาสองพันอะ
ทำงานไป
พันหนึ่งแบบอิมอาจจะเป็นบีเกิลอะไรเงี้ยที่แบบต้องวิ่งต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบตัวละครนั้นอาจจะเป็นอีกพันหนึ่งที่แบบว่าก็อยู่นิ่งๆนอนอะไรอย่างงี้ก็ได้อิมชอบทำงานมากๆใช่ค่ะพี่รู้ได้ไงอะคะ
ชอบมากกว่าเรียนนะ
<laughs> ดูออกเลยเหรอคะ มีไฟมากกว่าเยอะเลยอะ เวลาต้องทำงานมันเป็นสิ่งที่ชอบด้วยไงคะมันก็เลยแบบทำให้เราอยากจะทำมันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่การเรียนมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถามว่าชอบไหมหรอก็ยอมรับเลยว่าวิชาที่ชอบก็มีแต่วิชาที่ suffer ก็เยอะเหมือนกันแต่บางวิชาเราไม่ไม่ get เลย เราก็ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยเหมือนเราไม่เห็นภาพอะเวลาจะเรียนอะไรมันจะแบบว่าต้องหา objective ของมันก่อนว่าเรียนแล้วเราอะจะได้อะไรเรียนไปเพื่อเห็นอะไรมันถึงจะมีไฟเรียนแต่บางวิชามันหาไม่ทันไงมันไม่มีเวลามานั่งแบบเออเนี่ยเราเรียนวิชานี้ไปแล้วเราจะได้รับอะไรบ้างเราจะเอาไปใช้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยมาก็เครียดอยู่แล้วเนาะก็ก็เครียดอะเราก็ต้องหาวิธีอื่นคลายเครียดอะไรเงี้ยถึงบอกว่าชอบทำงานเพราะไม่ทำงานมันจะคลั่งคิดตลอดแต่เวลาทำงานโฟกัสได้ กับ งานตรงหน้า
Keep me warm at
ก็ทำเพลงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอ้ไม่น่าเรียนต่อ ต่อโทมันจะต้องมีประสบการณ์ทำงานก่อนถูกไหม แล้วอิมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาแบบ คืออิมตอนนี้เรียกว่าแบบทุ่มให้กับงานร้องเพลงพอสมควรเลยอะแล้วว่าจะมีโอกาสที่จะแบบไปหาประสบการณ์ในด้านที่จะเรียนต่อไหมอะก็ตอบก่อนว่าน่าจะยังไม่ใช่ในปีสองปีนี้อืมชอบคำว่าศิลปิน มันเป็นคำที่บ่งบอกว่า เรา ทำงานศิลปะ จริงๆหลายๆอย่างในโลกนี้อะนับเป็นศิลปะ แล้วศิลปินมันเป็นคำที่กว้างอ่ะ เป็นคำที่แบบเออเป็นผู้ถ่ายทอดอะผู้ที่แบบสื่อสารด้วยการใช้ method อื่นๆ มันมีหลาย method มีการพูด การเขียน การวาด การถ่าย การร้อง การแสดง แล้วมันทุกแขนงมันเป็นการสื่อสารทั้งหมดอะสำหรับอิมให้นิยามว่าศิลปิน ศิลปินคือผู้สื่อสารแล้วชอบ